วิดีทัศน์เพื่อการศึกษา ประวัติการอบรมและดูงาน สัมมนาเรื่อง การปรับกระบวนงานเพื่อมุ่งสู่การเป็นองค์กรเชิงยุทธศาสตร์ ฝึกอบรมการใช้ระบบฐานข้อมูลการผลิตสื่อ ฝึกอบรมหลักสูตร B4L plus E ครั้งที่ 1 และการจัดทำแผนยุทธศาสตร์ของสำนักเทคโนโลยีการศึกษาเป็นต้น นายอนุสรณ์ จารุโรจน์นันทรัตน์ ตำแหน่งนักวิชาการคอมพิวเตอร์ชำนาญการ วันที่ 1 มิถุนายน 2498 จบการศึกษาระดับปริญญาตรี จากมหาวิทยาลัยรามคำแหงในปี 2522 รับราชการเมื่อวันที่ 1 มกราคม 2538 มาปฏิบัติหน้าที่ที่สำนักเทคโนโลยีการศึกษาเมื่อวันที่ 1 กันยายน 2547 เคยดำรงตำแหน่งหัวหน้างานพัฒนาระบบและบริหารจัดการระบบศูนย์การเรียนการสอนทางอิเล็กทรอนิกส์ ประวัติการอบรมดูงาน ประชุมเชิงปฏิบัติการการสร้างระบบคอมพิวเตอร์ช่วยสอนระยะที่ 2 ณ มหาวิทยาลัยมหิดลจังหวัดนครปฐม สัมมนาระบบการนำส่งข้อมูลในการจัดการเรียนการสอนแบบ e-learning ด้วยซอฟต์แวร์โปรเจกต์รหัส ณ สำนักงานคณะกรรมการการอุดมศึกษา และประชุมเชิงปฏิบัติการก้าวสู่ทศวรรษที่ 4 ทิศทางอนาคตการศึกษาทางไกล มสท เป็นต้น ได้รับแต่งตั้งเป็นคณะทำงานในคณะทำงานโครงการพัฒนาสื่ออิเล็กทรอนิกส์ แต่งตั้งคณะทำงานกำหนดร่างขอบเขตงานจัดจ้างพัฒนาระบบการจัดการเรียนรู้หรือ LMS เป็นกรรมการอบรมชุดฝึกอบรมทางไกลเพื่อจัดฝึกอบรมในช่วงไตรมาสที่ 3 ปีการศึกษา 2553 เป็นต้น นางสาวสังวาล สุวรรณปราโมทตำแหน่งนักวิชาการศึกษาชำนาญการ เมื่อวันที่ 10 กันยายน 2501 จบการศึกษาระดับปริญญาตรี การจัดการทั่วไป มหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราชในปี 2527 รับราชการเมื่อวันที่ 17 มกราคม 2526 ตำแหน่งพนักงานธุรการ 2 ได้รับการเปลี่ยนตำแหน่งเป็นนักวิชาการศึกษาเมื่อวันที่ 2 สิงหาคม 2543 ปัจจุบันดำรงตำแหน่งนักวิชาการศึกษาชำนาญการ สังกัดฝ่ายระบบและวิจัยทางการศึกษา ประวัติการอบรมและดูงาน การวิจัยเบื้องต้นรุ่น 2 ของมหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช การเสริมสร้างกระบวนทัศน์และคุณค่าของข้าราชการมสทยุคใหม่ที่มหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช ภาษาจีนพื้นฐานเพื่อการศึกษาระดับกลาง ฝึกอบรมภาษาจีนพื้นฐานเพื่อการศึกษาระดับต้น และสัมมนาเรื่องการปรับกระบวนงานเพื่อมุ่งสู่การบูรณาการยุทธศาสตร์เป็นต้น ประวัติการเป็นคณะทำงาน เป็นคณะทำงานพิจารณาปรับปรุงรายการวิทยุประชาชนและวิทยุโทรทัศน์ คณะทำงานจัดงานเลี้ยงปีใหม่เป็นต้น นายอัครเดช เหวินานนท์ 2501 เกิดเมื่อวันที่ 6 มกราคม 2501 ที่จังหวัดพิจิตร จบการศึกษาระดับปริญญาตรีสาขานอกระบบ มหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช ในปี 2560 รับราชการเมื่อวันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2526 ตำแหน่งนายช่างอิเล็กทรอนิกส์ ปัจจุบันดำรงตำแหน่งนายช่างอิเล็กทรอนิกส์ชำนาญงาน สังกัดศูนย์การเรียนการสอนทางอิเล็กทรอนิกส์ เคยเป็นหัวหน้างานเทคนิคภาพยนตร์ ศูนย์ผลิตภาพยนตร์และภาพถ่ายเพื่อการศึกษา ประวัติการอบรมและดูงาน อบรมเชิงปฏิบัติการเรื่องการใช้โปรแกรมคอมพิวเตอร์ในการผลิตหนังสือเสียงระบบเวที ณ มหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช สัมมนาการปรับกระบวนงานเพื่อมุ่งสู่การเป็นระบบสังคมวิทยาศาสตร์ อาคารเฉลิมพระเกียรติ มหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช และฝึกอบรมการออกแบบลำโพงเป็นต้น เคยได้รับแต่งตั้งเป็นเจ้าหน้าที่ปฏิบัติงานปฐมนิเทศนักศึกษาใหม่ระดับปริญญาตรี ปี 2552 เขตกรุงเทพมหานคร และปริมณฑล นางวริยา ราชคณะกรรมการทั่วไปชำนาญการ เกิดเมื่อวันที่ 30 กรกฎาคม 2501 ที่จังหวัดอุบลราชธานี จบการศึกษาระดับปริญญาตรีรัชดาจากมหาวิทยาลัยรามคำแหง พุทธศักราช 2522 รับราชการเมื่อวันที่ 7 เมษายน 2523 ในตำแหน่งเจ้าหน้าที่บริหารงานทั่วไป มาปฏิบัติหน้าที่สำนักงานเลขาธิการสำนักเทคโนโลยีการศึกษาเมื่อวันที่ 2 กรกฎาคม 2534 ปัจจุบันดำรงตำแหน่งเจ้าหน้าที่บริหารงานทั่วไปชำนาญการ สังกัดสำนักงานเลขานุการ เคยดำรงตำแหน่งเป็นผู้บริหารดังนี้ ผู้จัดการสำนักงานธุรการสำนักงานเลขานุการ หัวหน้าหน่วยเลขานุการกิจสำนักงานอธิการบดี และหัวหน้างานอำนวยการสำนักงานเลขานุการ ประวัติการอบรมและดูงาน ประชุมสัมมนาเรื่องปฐมทัศน์ใหม่ในการบริหารทรัพยากรมนุษย์ในสถาบันอุดมศึกษาณจังหวัดสงขลา และทัศนศึกษาณประเทศมาเลเซีย ได้รับแต่งตั้งเป็นคณะทำงานดังนี้ คณะกรรมการประเมินคุณภาพการศึกษาภายในและภายนอก ประชุมเชิง ปฏิบัติการ การจัดทำสมรรถนะบุคลากรและตามแผนงานเป็นต้น รองศาสตราจารย์วิทยา จันทร์วงศ์ เกิดจังหวัดนคร ที่ 13 พฤศจิกายน 2598 ที่จังหวัดสงขลา สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาโทครุศาสตร์มหาบัณฑิต ธรรมศึกษาจากจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ปีพุทธศักราช 2520 รับราชการที่สำนักเทคโนโลยีการศึกษามหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช เมื่อวันที่ 18 พฤศจิกายน 2528 ในตำแหน่งอาจารย์ ได้รับการแต่งตั้งเป็นผู้ช่วยศาสตราจารย์เมื่อวันที่ 3 ธันวาคม 2535 และรองศาสตราจารย์เมื่อวันที่ 29 มิถุนายน 2541 เคยรักษาการหัวหน้าศูนย์การสผลิตศูนย์บริการการสอนทางวิทยุและโทรทัศน์รักษาการในตำแหน่งหัวหน้าศูนย์บริการการสอนทางวิทยุและโทรทัศน์ เคยเป็นวิทยากรอบรมปฐมวิชาชีพครูมหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช เป็นวิทยากรศูนย์ทักษะวิทยุกระจายเสียงและวิทยุโทรทัศน์ของมหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช เป็นวิทยากรปฐมนิเทศนักศึกษาใหม่ นอกจากนี้ยังเป็นคณะกรรมการตรวจสอบและประเมินผลทางวิชาการสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานกระทรวงศึกษาธิการเป็นต้น ดูงานด้านการศึกษาณประเทศญี่ปุ่น ดูงานเรื่องการบริหารจัดการและการบริหารด้านการพิเศษการศึกษาทั่วไปและเมืองเซี่ยงไฮ้ประเทศสาธารณรัฐประชาชนจีนต้น รองศาสตราจารย์พงศิริแก้วเกิด เมื่อปี 2593 ที่กรุงเทพมหานคร จบการศึกษาระดับปริญญาโทจากมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒประสาน สาขาวิชาศึกษาศาสตร์ วิชาเอกเทคโนโลยีการศึกษา ในปีพุทธศักราช 2522 เดินทางสู่ที่มหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราชเมื่อวันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2524 ในตำแหน่งผู้จัดการศูนย์ทัศนศึกษา และบรรจุเป็นอาจารย์เมื่อวันที่ 1 มิถุนายน 2526 ได้รับแต่งตั้งเป็นผู้ช่วยศาสตราจารย์เมื่อวันที่ 20 2531 รองศาสตราจารย์เมื่อวันที่ 18 ธันวาคม 2545 เคยดำรงตำแหน่งผู้บริหารของสำนัก รักษาการในตำแหน่งหัวหน้าศูนย์บริการการสอนทางวิทยุโทรทัศน์ ผู้แทนคณาจารย์ หัวหน้าศูนย์วิชาการเทคโนโลยีและสื่อสารการศึกษา วิทยากรบรรยายให้กับหลายหน่วยงาน เช่น วิทยาลัยครูพระนคร มหาวิทยาลัยมหิดล โรงเรียนวัดสุทธิวราราม เป็นต้น ประชุมทางวิชาการเรื่อ ดำเนินเทคโนโลยีกรุงเทพที่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์ อบรมหลักสูตร 9.9 ไทยวิเทศโปรแกรมขั้น Advanced ณ ประเทศญี่ปุ่น ดูงานด้านเทคนิคการผลิตยาณประเทศสิงคโปร์เป็นต้น
ขอเสียงปรบมือด้วยครับ โอ้
และก็ต้องขอขอบคุณพี่ปุ๋ยนะคะพี่เอ๋กมลรัตน์ประกอบการที่เขียนบรรยายประวัติของผู้ที่เกษียณอายุในปีนี้แล้วก็ให้เสียงบรรยายร่วมด้วยค่ะ
ตั้งแต่นี้นะครับขอเรียนเชิญ ท่านที่จะเกษียณอายุในวันนี้นะครับขึ้นมาปรากฏตัวบนเวทีนะครับขอเรียนเชิญครับ พี่ตุ๋นครับพี่แดงครับพี่เล็กครับ พี่เบิร์ดครับพี่เบิร์ด เชิญนะครับ และโอกาสนี้
ขอเชิญท่านผู้อำนวยการสำนักเทคโนโลยีการศึกษานะคะรองศาสตราจารย์ดร.สุภัทรา ขึ้นมาบนเวที
ก็ในนามของสำนักเทคโนโลยีการศึกษานะคะต้องขออนุญาต กล่าวขอบคุณพี่ๆทั้ง8ท่านนะคะที่กรุณาช่วยงานสำนักเทคโนโลยีการศึกษาแล้วก็ช่วยงานของมหาวิทยาลัยเนี่ย ไม่ต่ำกว่าคนละ20 ปีเป็นอย่างน้อยนะคะอย่างมากเนี่ยประมาณ30 ปี30 กว่าปีกันทั้งนั้นนะคะซึ่ง เรียนให้พวกเราทราบเลยว่าที่สำนักเทคโนเนี่ยสามารถดำเนินมาได้อย่างทุกวันนี้เนี่ยก็เพราะว่าพลังของพวกพี่ๆนะคะที่ช่วยร่วมมือร่วมใจกัน ทุกๆงานของสำนักเทคโนโลยีที่ผ่านมานะคะหรือแม้แต่งานของมหาวิทยาลัย STOU ซึ่งพวกเราชาวสำนักเทคโนโลยีทุกท่านนะคะก็มีความรู้สึกว่า ขอบคุณนะคะแล้วก็ซาบซึ้งใจมากและที่จัดงานวันนี้ให้เนี่ยนะคะไม่ใช่ว่าคิดถึงเฉพาะวันนี้นะคะพวกเราคิดถึงพวกพี่ๆเนี่ยแล้วก็ระลึกถึงบุญคุณที่กรุณาช่วยสร้างสมมาให้พวกเราเนี่ยนะแล้วก็ส่งต่อให้พวกเราสืบทอดเนี่ยตลอดมาเพียงแต่ว่าวันนี้เนี่ยอาจจะเป็นวันที่ระลึกเป็นวันที่เราแสดงมุทิตาจิตให้ที่เป็นทางการนะคะแต่จริงๆแล้วเนี่ยพวกเราเนี่ยระลึกถึงแล้วก็ถ้าเกิดว่าไม่มีพวกพี่ๆพวกเราก็คงไม่มีวันนี้เพราะพวกพี่ๆเนี่ยช่วยถ่ายทอดแล้วก็สั่งสอนนะคะแล้วก็ให้คำแนะนำแล้วก็ช่วยร่วมแรงร่วมใจกันทำงานนะคะรวมทั้ง พวกพี่ๆที่เป็นพวกพี่ๆอาวุโสนะคะเป็นชมรมอาวุโส แล้วก็อยากจะขอเรียนว่าถ้ายังไงเนี่ยพี่ๆทั้งหลายก็ช่วยเข้าชมรมนี้ด้วย เพื่อที่จะได้เอาความรู้และประสบการณ์ของพวกพี่ๆเนี่ยนะคะมาถ่ายทอดให้พวกเราต่อยังไงก็อย่าทิ้งสำนักเทคโนนะคะช่วยมาดูแลกันอย่างที่เคยดูแลกันมานะคะแล้วก็พวกน้องๆยินดีที่อาจจะต้อนรับพี่ๆแล้วก็จะดีใจมากที่พวกพี่ๆเนี่ยได้มาดูแลพวกเราต่อไปนะคะตรงนี้เนี่ยทางสำนักก็ขอกราบขอบคุณพวกพี่ๆอย่างยิ่งค่ะ
ทางท่านผอ.มีของที่ระลึกที่จะมอบให้กับผู้เกษียณอายุนะครับ เป็นน้ำใจนะครับ เรียนเชิญครับนะครับเชิญครับ ขอบคุณมากนะครับ
ไม่มันไปขวางนะ เดี๋ยวใหม่เดี๋ยวใหม่ ไม่ไปขวาง ดึงลงมาไว้ข้างล่างก่อนนะ
นะคะขออนุญาต
นะ เดี๋ยวย้ายดีกว่า
เบิร์ดเข้ามานิดนะคะโอเคค่ะมองกล้องนะคะ
เดี๋ยวเขายังไม่พร้อมยังไม่พร้อม
โอเคค่ะ
อ้าวมองมาทางนี้
ได้ค่ะ1 2นะคะ1 2โอเคนะคะ1 2รูปนะคะ1
เดี๋ยวเป็นหัวไม่ขีด
2 3
สันขยับมาหน่อยถ่ายแล้วกันแล้วกัน
รูปค่ะอีกรูปค่ะ1 2
1 2 1 2แจ๊
อย่างครับเดี๋ยวเพิ่งลงครับเดี๋ยวเพิ่งลงครับยังไม่พอครับ